เมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้ทางด้านของเขื่อนเจ้าพระยาเขามีการเพิ่มการระบายน้ำ
ค่ะ
1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะแม่นะ
อืมๆๆ
โดยกรมชลประทานค่ะก็เปิดเผยนะคะว่าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะทยอยปรับการระบายน้ำเป็น 1,000 นะก่อนเที่ยงวันนี้
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่ายังมีฝนตกในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำนะคะ
จ้ะ
ล่าสุดค่ะเมื่อช่วง 6 โมงเช้าที่สถานี C2 จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีปริมาณน้ำนะไหลผ่าน 1,332 ลูกบาศก์เมตร
อืมโอ้โฮแรงมากเลยอะ
1,332 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
อืม
แนวโน้ม
ค่ะ
ของน้ำเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้น ก่อนไหลมารวมกันนะคะ กับน้ำที่มาจากแม่น้ำสแกกรัง
อืม
ทำให้ระดับน้ำบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยยังคงสูงขึ้นค่ะ ทางด้านของกรมชลประทานนะคะ ก็ได้มีการผันน้ำบางส่วนนะแม่
อืม
เข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
จ้ะ
รวมแล้ว 442 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมทั้งทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเป็น 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก่อนเที่ยงวันนี้นะคะ ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ 0.6 ถึง 1.7 เมตร เพราะฉะนั้นก็เลยขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ในพื้นที่เสี่ยงริมน้ำบริเวณคลองผงเพง จังหวัดอ่างทอง คลองบางบาน ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา
อืม จ้ะ
และตำบลลาดชิด ตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อยู่ติดกับแม่น้ำน้อย เฝ้าระวังนะคะ เฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วย แล้วหากว่าระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้น และส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็จะมีการแจ้งนะคะให้ทราบเป็นระยะอีก
แจ้งให้ทราบอีกเนาะอืม